ครูชวลิต ดิฉันนางสาวสุวดี นำดี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 เลขที่37 วันนี้ดิฉันจะมาบรรยายความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนานะคะ ศาสนาคืออะไรศาสนาเนี่ยคือลัทธิความเชื่อของมนุษย์ เกี่ยวกับการกำเนิดและสิ้นสุดของโลก โดยมีหลักศีล คำสอน พิธีกรรมการบูชาต่างๆตามมานะคะ แล้วก็ ยังเป็นศาสนาเนี่ยยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นับถือศาสนานั้นๆด้วย ซึ่งศาสนาในหลายศาสนานะคะ ก็จะมีหลักฐานที่เป็นวัตถุเป็นเรื่องราว เป็นการบรรยายเป็นประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ศาสนาที่รู้จักกันดีเลยก็คือศาสนาพุทธ ก็จะรู้ว่าประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้า เป็นหลักฐานนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ต่างๆ มันก็ทำให้คนเนี่ยเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธามากยิ่งขึ้นในศาสนานั้นๆ ก็ยังมีอีกหลายๆศาสนาที่มีหลักฐานนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูเป็น ปัจจัยหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานะคะ ดิฉันได้ศึกษาและค้นคว้ามามีอยู่ 4 หัวข้อหลักๆนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือ ความไม่รู้ของมนุษย์ค่ะ ความไม่รู้ของมนุษย์ในยุคก่อนๆเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยคืออะไร สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอะไร ก็คือในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่รู้ถูกไหมคะ มันยังไม่รู้พอทีเนี้ยมันเกิดความไม่รู้แล้วเนี่ยเขาก็ คนในยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดว่ามันคือสิ่งที่เหนือธรรมชาติมันคือ สิ่งที่ลี้ลับอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำให้คิดกันไปต่างๆนานา เนื่องจากความไม่รู้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ความกลัวค่ะ ความกลัวเนี่ยเป็นมันสืบเนื่องมาจากข้อแรกก็คือความไม่รู้ พอ เขาไม่รู้แล้วอ่ะเขาจะเกิดความกลัวในใจนะคะ พอเกิดความกลัวในใจเนี่ยมันก็จะมีการมันจะมีพิธีกรรม มีการบูชา มีการนับถือมากยิ่งขึ้น สำหรับเหตุการณ์ธรรมชาตินะคะอย่างเช่นฝนตกฟ้าร้องสึนามิอะไรประมาณนี้เขาก็จะ ก็คือจะไปนับถืออะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาไม่รู้นะคะ ก็มีความกลัวในใจ ต่อไปนะคะ ความภักดีค่ะ ความภักดีเนี่ยก็คือเกี่ยวเนื่องจากข้อที่2เลยนะคะ เพราะว่าความภักดีเนี่ยมันเกิดจากความกลัว พอความกลัวเขาบูชาเขานับถือปุ๊บเนี่ยมันเกิดความศรัทธาในใจ พอเกิดความศรัทธาในใจเนี่ยก็เชื่อว่าในสิ่งที่ตนเองเลื่อมใสในสิ่งที่ตนเองศรัทธาเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยขออภัยค่ะ เอื้ออำนวยประโยชน์ให้แก่ตนนะคะ พอทีนี้เนี่ยมันทำพอมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ มันก็ทำให้ เกิดเป็นประเภทของศาสนาหนึ่งอย่างก็คืออเทวนิยมนะคะอเทวนิยมเนี่ยมันเป็นประเภทของศาสนาที่ไม่ได้นับถือพระเจ้า แต่ว่าเชื่อในสิ่งที่ธรรมชาติ เป็นคนกำหนดอะไรประมาณนี้นะคะ แบบนับถือพวก ธรรมชาติ แต่ว่าไม่มีพระเจ้านะคะ ก็คือเชื่อการกระทำของตนเอง เชื่อว่า ธรรมชาติเป็นผู้สร้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คืออเทวนิยม ก็คือยกตัวอย่างถ้าเป็นในปัจจุบันนะคะ ศาสนาที่เป็นอเทวนิยมเนี่ยก็คือศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาเชนค่ะสองศาสนานี้ก็คือแบบไม่มีพระเจ้า แต่ก็ยังมีอีกหลายศาสนานะคะ ที่ไม่มีพระเจ้าเหมือนกัน ต่อไปข้อที่4นะคะ ปัญญาค่ะ ปัญญาเนี่ยไม่ใช่ว่าคนในยุคก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญา แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันกับข้อแรกเลยลงมาก็คือเขาไม่รู้อะค่ะ ความไม่รู้เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่เน้นศึกษา ไม่เน้นพิสูจน์ แต่ว่าเน้นเชื่อไปในสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นหัวข้อที่ว่ามันก็คือปัญญา ก็คือไม่สามารถที่จะพิสูจน์หรือว่าค้นคว้าคิดค้นคว้าพิสูจน์ได้ก็คือเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติไปเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ยุคสมัยก่อนหรือว่ายุคแรกเริ่มเนี่ย นับถือ ประเภทของศาสนาเป็นอเทวนิยมเนี่ยจำนวนมากนะคะ ก็คือไม่มีพระเจ้าแต่ว่านับถือพวกแบบ ธรรมชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ขอสรุปนะคะสำหรับบ่อเกิดศาสนาเนาะก็คือ บ่อเกิดศาสนาเนี่ยมันก็คือ สาเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานั่นแหละค่ะ แล้วก็ ทำให้มีศาสนาหลายๆอย่างบนโลกนี้เกิดขึ้นมา ก็ทำให้มีคนนับถือก็ยังมีคนนับถืออยู่เป็นจำนวนมากในปัจจุบันนะคะ เป็นจำนวนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ